สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนกวรรณ บัวมอย นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธาวี พรหมมินทร์ นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กศน.ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจักรพงศ์ ขันธมาศเป็นนักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กศน ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น ครับ
การทำธนาคารน้ำใต้ดินตามวิถีพอเพียง คือเงื่อนไขความรู้ หนึ่ง มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน สอง ขั้นตอนและวิธีการทำธนาคารน้ำใต้ดิน สาม การนำวัสดุที่เหลือใช้มาทำธนาคารน้ำใต้ดิน และ สี่ ประโยชน์ของธนาคารน้ำใต้ดิน เงื่อนไขคุณธรรม หนึ่ง ขยัน เพราะต้องหมั่นดูแล สอง ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะใช้จากวัสดุธรรมชาติ สาม สามัคคี ร่วมมือร่วมร่วมมือกันสร้าง
นอกจากมีความรู้ มีคุณธรรมแล้ว จึงเชื่อมโยงไปหาสามหลักการดังนี้ คือความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หลักความพอประมาณก็จะแยกย่อยได้เป็นสองข้อ คือ การบริหารน้ำได้อย่างเหมาะสม และการนำวัสดุที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ หลักการที่สองคือความมีเหตุผล การความมีเหตุผลก็คือการนำวัสดุที่เหลือใช้มาทำให้มีมูลค่า ช่วยลดปัญหาขยะมูลฝอย และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชน หลักการสุดท้าย การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ก็คือการวางแผนในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน และลดปัญหาน้ำขังในหน้าฝน ลดปัญหาภัยแล้งในหน้าร้อน
นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง สี่ มิติ ด้านวัตถุ หนึ่ง ได้แหล่งน้ำจากธนาคารน้ำใต้ดิน สอง ได้นำน้ำออกมาใช้ในการเกษตร ด้านสังคม หนึ่ง เป็นต้นแบบในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน สอง ทำงานเป็นทีมแบ่งปันความรู้ สาม การขยายผลสู่ชุมชน สี่ การอยู่ร่วมกันในสังคม ห้า ลดปัญหาเรื่องขยะมูลฝอย ด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม สอง ได้ได้อนุรักษ์น้ำ สาม ลดปัญหาน้ำท่วมขัง สี่ ใช้วัสดุธรรมชาติใช้ให้เกิดผล สามศาสตร์ ศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์สากล สาระการพัฒนาสังคม วิชาพัฒนาตนเอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องการพัฒนาชุมชนและสังคม ศาสตร์ภูมิปัญญา นายสมชาย ไซเขียว มีความรู้เรื่องการการทำธนาคารน้ำใต้ดิน กศน.อำเภอวังชิ้น ตำบลประสักขอจบการเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ